ปากเหม็นฟันเหลืองเหงือกไม่แน่น อยากให้ผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะที่มีปัญหาเหล่านี้ เลือกยาสีฟันดีๆ และวิธีการที่ถูกต้อง วิธีการที่ถูกต้องคือคุณต้องแปรงวันละ2ครั้ง เช้าเย็นอย่างน้อย ดีกว่านั้นคือหลังมื้ออาหารทุกมื้อ และวิธีการแปรงคือค่อยๆ แปรงปัดวางแปรง 45 องศา ฟันบนปัดลงและฟันล่างปัดขึ้น ปัดให้ครบทุกซี่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และอย่าลืมแปรงลิ้น อันนี้คือวิธีการแปรงที่ถูกต้อง แล้วเลือกยาสีฟันยังไง ยาสีฟันที่หมอแพรเลือกใช้คือโซไวยาสีฟันที่ตั้งใจทำมาแก้ปัญหาที่ทุกคนพิมพ์มานี่แหละ ปากมันเหม็น ฟันเหลืองอ่ะก็กาแฟอีก หรือว่ากินชาใช่ไหมหรือว่ากินน้ำอัดลมต่างๆเนาะ ฟันเหลืองใช้ยาสีฟันสีม่วงก็จะช่วยเปลี่ยนสีเหลืองให้เป็นสีขาวได้ และควบคู่กับการใช้ผงขัดที่ละเอียด ถ้าไม่ละเอียดฟันจะเกิดการสึกกร่อนที่ผิวฟันและก็คอฟันมันจะสึก หรือบางคนที่แก่มาปากไม่ชุ่มชื่นน้ำลายน้อย ไม่ใช่แค่แก่นะ บางคนได้รับยาบางอย่างที่ทำให้น้ำลายน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีหรือผลข้างเคียงของยาแก้แพ้บางตัว ซึ่งมันส่งผลให้พอไม่มีน้ำลาย ฟันก็ผุง่าย ปัญหาเหงือกและฟันก็มา ตัวนี้หมอแพรก็ตั้งใจทำให้มีพรีไบโอติกปรับสมดุลช่องปากทำให้ตอนเช้าวันแรกที่เจ้าแปรงตื่นเช้ามาน้ำลายไม่บูดและวันแรกที่แปรงจะรู้สึกสะอาดที่สุดมีคุณแม่นะมารีวิวขับรถจากอุบลมาหาหมอแพรเนาะ
ฟันกะแน่นแต่ก่อนเป็นฟันผุบาดนี้เอายาสีฟันหมอแพรไปแปรงมันแน่นขึ้นเลยบ่ได้ไปถอน
ทำให้ฟันมันแน่นขึ้นเพราะว่ามันมีตัวช่วยดูแลเหงือกที่ทำให้เหงือกแข็งแรงนั่นเองค่ะตัวนี้คิดค้นและผลิตโดยทันตแพทย์จุฬาวันนี้มาให้โปรโมชั่นคู่รักใครที่ดูคลิปนี้10 คนเท่านั้นค่ะหมอแพรให้ที่2หลอด690 บาท 1 แถม 1 ไปเลยค่ะใครจะเอาโปรนี้พิมพ์คำว่า690ลงมาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวแอดมินดูแลให้ค่ะ